ทุกคน คลิปนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่า คนที่เรา เคยมีความผูกพัน ความสัมพันธ์อันดี เขาเป็นยังไงบ้าง เขาคิดยังไงกับเรา เขาเคยจากเราไป ห่างไกลไปแล้วเขาจะกลับมาอีกไหม เขาจะกลับมา เมื่อไหร่ยังไง ดูได้ขนาดไหน มาดูกันนะคะ คลิปนี้เป็นการดูไพ่โดยรวมนะคะ คนที่ผ่านมาเจอ ถ้า เป็นคำทำนายที่ดีก็ขอให้รับคำทำนาย นะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรก เข้าหู มาปุ๊บ ก็จะกลับมานะ กลับ มาแบบ สวยงาม กลับมา เพื่อ ที่จะเติมเต็ม มาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถึงแม้การกลับมาครั้งนี้จะมาแบบ เพื่อนที่เคยรู้จักกัน หรือมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน แต่มันอาจจะไม่ลึกซึ้งเหมือนเดิม แต่ ก็ยังมีความ เขาเรียกอะไรล่ะ ความรู้สึกดีๆให้กันอยู่เสมอ เขาไม่เคยคิดที่จะทำร้ายเรา เขามีแต่สิ่งดีๆมอบให้กับเรา ไม่ว่าเรื่องงาน หรือทุกอย่าง ที่เกี่ยวกับเขา เขาจะช่วยเหลือเรา เขาอยากมีความสัมพันธ์กับเรา เหมือนเดิมไหม อยากมี แต่ ไม่เขาก็คุณ อาจจะมีคนของ คุณอยู่แล้ว หรือคนของเขาอยู่แล้ว มัน ก้าวข้ามผ่าน ตรงนั้นไม่ได้ เพราะต่างคนต่างไม่ได้เลิกลา หรือไม่ ต่างคนอาจจะยังไม่มี แต่อาจจะมีคนคุย แล้วกลับมาเจอกัน มันก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ โอ้โห ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ที่ดีมาก มันเป็น เขาเรียกอะไร เหมือนมันเป็นโชคชะตา ที่เราต้องกลับมา เจอกันอีก แล้วมามอบสิ่งดีๆให้กัน ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงิน ทุกอย่าง มันจะเกี่ยวพันกันหมด ไม่รู้เกี่ยวพันยังไงแต่ ดีไหมดีดีทุกอย่าง ดีทุกอย่างจริงๆเห็นไหม คือ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ สุดท้ายแล้ว มาแบบไหนก็ดีหมด มาแบบเพื่อนก็ดีมาแบบคนรักก็ดี มีแต่ความรู้สึกดีๆให้กัน การกลับมาในครั้งนี้ มีแต่ความโชคดี การงานดีการเงินดี อาจจะมีความสัมพันธ์ในการ เกี่ยวกับ ซื้อขายที่ดิน ด้วยก็ได้มีส่วน แล้วก็ เรื่องความรัก ก็ให้ยับยั้งชั่งใจไว้ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมบุญ อาจจะเจอกันในงานบุญหรือชวนกันไปทำบุญ ไปท่องเที่ยวไปเปิดโลกใหม่ คือการกลับมาครั้งเนี้ยเป็น ความสัมพันธ์ที่ดีมากไม่มีเรื่องไม่ดี เขากับเรามีแต่สิ่งดีๆมอบให้กัน ขอให้ทุกคนเจอ คนที่ดีแบบนั้น ในทุก relationship ทุกจังหวะของชีวิตขอให้คุณโชคดี การงานดีเห็นไหมการงานดีการค้าดีเจริญรุ่งเรือง เขาไม่ได้มาทำลายชีวิตเรา เขามาส่งเสริมเรา เขามีความหวังดีให้กับเรา จริงๆ ขอให้คุณได้เจอคนแบบนี้แล้วคนที่ผ่านมาเจอ ก็ขอให้โชคดีแบบนี้จริงๆขออวยพรให้ ประสบ แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตจากวันนี้เป็นต้นไปเจอมิตรก็ขอให้เจอมิตรที่ดีเจอคู่ก็ขอให้เจอคู่ที่ดีเกื้อหนุน ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองโชคดีมีชัย เฮงๆรวยๆปังๆค่ะทุกคน